สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ วันนี้ก็ออกไปวิ่งงานครับ วิ่งงานยามบ่าย ก็ไกลหน่อยนะครับ แถวแถว นนทบุรีนะครับปากเกร็ดแถวนั้นแหละ ก็ปลายทางก็จะอยู่ที่พัทยานะครับ วันนี้ก็น่าจะถึงห้องค่ำนะครับ ประมาณสองทุ่ม เพราะว่าเขานัดบ่ายโมงนะครับ กว่าจะไปนะครับก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ โลนะครับ จากนวนครไปที่โน่น ที่ปากเกร็ดนะครับ ที่นนทบุรี อ่าแล้วก็กว่าจะขนของขึ้นอีกนะครับ ของก็จะเป็นพวกของใหญ่ๆชิ้นใหญ่นะครับ โซฟา ตู้เย็นอะไรพวกเนี้ย ก็ของใหญ่หน่อย ก็น่าจะได้ออกบ่ายสองนะครับ กว่าจะขึ้นของเสร็จ ก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไปทางพัทยา ก็ขับเรื่อยๆชิวๆนะครับ ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละครับ ลงก็ ไม่น่าจะนานเพราะว่าที่นู่นน่าจะเป็นบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับบาย
ก็มุ่งหน้าไปที่นนทบุรีก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นของ ของก็จะเป็นคอนโดครับที่นู่น ก็น่าจะไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกครับ ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่ามีลิฟต์ คอนโดใหญ่ขนาดนั้นก็น่าจะมีลิฟต์มีรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ออกมากันเร็วครับ ออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็เผื่อเวลาไว้ครับ เผื่อไปถึงกลางทาง เผื่อลูกค้าโทรบอก เข้ามาขนได้อะไรประมาณนี้ ก็กลางทางครับ ลูกค้าโทรบอก เที่ยงครึ่งเข้ามาได้เลยว่างั้น ก็เราก็จะถึงพอดีครับ กลับรถมาก็ถึงแล้ว อีกนิดเดียวครับ ข้างหน้าเรา คอนโดลุมพินีนะครับ ลุมพินีวิว แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ ถึงแล้วก็ เคลียร์กับรปภนะครับ แล้วก็จดใบเข้าออก แล้วก็แลกบัตรนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ที่เหลือก็ขึ้นมาค้นได้เลยนะครับ ของเล็กๆก็เป็นพวกกระเป๋านะครับ ไมโครเวฟอะไรพวกนี้ ก็ยัดขึ้นบนได้นะครับ ของพกเบาๆก็ขึ้นบน ส่วนพวกหนักๆก็ไว้ตรงกระบะนะครับ ถ้าของหนักขึ้นบนหลังคาก็ มีความเสี่ยงครับ เดี๋ยวหลังคาเราพัง อาจจะหักหรืออะไรได้นะครับ ก็เรียกเลือกที่จะเอาเบาๆขึ้น ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็นกระจกเป็นแก้วนะครับ ทีวี เอามาไว้ข้างหลังเดี๋ยวแตกครับ เกิดเสียหายอีกงานเข้าอีกนะครับ ต้องชดใช้อีกนะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เต็มรถพอดี เต็มลำเลย ปลายทางอยู่ที่พัทยานะครับ เป็นบ้าน ก็ประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับ ร้อยเจ็ดสิบโล ขับเรื่อยๆชิวๆนะครับ ร้อย ร้อยสิบประมาณนี้ ผมวิ่ง ไม่ค่อยวิ่งเร็วนะครับ ไม่ค่อยรีบ ลูกค้าก็ขับรถเก๋งตามหลังมานะครับ ก็น่าจะถึงหลังเรานะครับ เขาบอกว่าเพื่อนรอที่นู่นนะครับ เพื่อนจะเปิดบ้านไว้ให้ เขาน่าจะไปถึงที่หลังเรา ครับ เส้นบางนาตราดนะครับ ชลบุรี มาบ่อยครับ ส่วนแถวนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิด จี พี เอส นะครับ ก็จะไปเปิด จี พี เอส ตรงปลายทางนะครับ ลงมอเตอร์เวย์ตรงนั้นแหละ พัทยา ลูกค้าก็โทรแบบเร่งด่วนเลยนะครับ งานนี้ โทรปุ๊บเอาปั๊บเลยนะครับ มัดจำเรียบร้อย ขึ้นรถมาเลย ก็นี่นะครับ ไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนนะครับ เกิดเป็นคนแล้วก็ต้องสู้นะครับ เกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ ไม่ว่างานหนักงานเบาก็รับไปนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ งานเล็กงานน้อย รวมๆกันไปเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะครับ เก็บเล็กผสมน้อย ไม่ใช่ว่าเลือกเอาเฉพาะงานที่ง่ายๆสบายๆนะครับ มันอย่างนี้มันไม่มีสบายหรอกครับ มันก็มียากมีง่าย มีสบายมีเบามีหนักนะครับ หนักก็ทนเอา เบาก็สบายไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ถือว่าหนักมากหรอก แต่ละวันของผม ยังง่ายๆชิวๆอยู่ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านโชคชัยนะครับ ทางก็ประมาณนี้ครับ เข้าลึกลับหน่อย ตรงนี้ลูกค้าส่ง location ไว้ให้นะครับ ตามเข้ามาด้วย จี พี เอส นะครับ ก็สุดซอยว่างั้น ถามรปภ ประมาณนี้ครับ รอ รอก่อน อ่า ลูกค้าไม่มาครับ เขาบอกประตูรั้วไม่ได้เปิดนะครับ ให้เอาลงวางไว้หน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องเอาเข้าบ้าน เพราะว่าข้างในบ้านล็อกนะครับ ลูกค้าต้องรอ รอเพื่อนเขา เพื่อนเขาไปทำธุระนะครับ เปิดแค่รั้วไว้ให้นะครับ แต่ส่วนบ้านเปิดไม่ได้ ก็ลงประมาณนี้ครับ กองกองไว้ กองกองไว้แล้วก็เก็บหลักฐานให้เรียบร้อยนะครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้เผื่อของเขาหาย เราจะได้เอารูปภาพนี้และยืนยันว่าเราลงจริง ประมาณนี้ครับ พอปิดบ้านให้ลูกค้านะครับ อ่า ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงจังหวะปิดบ้านก็หลังจากนั้นก็รอลูกค้าครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีลูกค้าถึงนะครับ เขาก็ตังสดนะครับ จ่ายเรา รับตังสด เขาบอกว่าไม่ได้โอนให้รอก่อนได้ไหมว่างั้น เขาก็กลัวของหายด้วยนะครับ กลัวบ้านอื่นเขาจะมาหยิบเอา ให้เราเฝ้าให้ก่อนประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่ แป๊บเดียวนะครับ นั่งรอลูกค้าแป๊บเดียว ก็ไม่เป็นไรครับ แป๊บเดียวเอง รับเงินสดครับเรียบร้อย เสร็จงานเสร็จสิ้นภารกิจ ส่วนงานก็จะมีวันที่วันเสาร์ที่เจ็ดอีกนะครับ วันเสาร์ที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบ แล้วก็ประมาณสิ้นเดือนนู่นแหละครับ แต่ที่มัดจำไว้นี่ก็มีแค่วันที่เจ็ดกับวันที่สิบนะครับ ชิวๆเรื่อยๆง่ายๆครับ เกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ ไม่สู้ก็ไม่มีกินนะครับ คนข้างหลังรออีกเยอะนะครับ ค่ารถค่าห้องนะครับ ค่าโทรศัพท์ จัดไปครับสู้ๆ ใครที่ท้ออยู่ก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ต่อไป สู้ไปด้วยกันครับ เดี๋ยวกลับปทุมแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูอีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันมืด ประมาณสองทุ่มก็กลับแล้วครับ ถึงแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ